นะคะ กลุ่ม VIP ใครอยู่กลุ่ม VIP เจ๊ลงให้แล้วนะคะงวดนี้3ตัวหางเดียว ก็คือว่าเจ๊ขอเพิ่มเลข3ตัวอีก1หางได้ไหม ขอเพิ่มเลข3ตัวอีก1หางได้ไหมคะ เจ๊ผอมลงจริงๆสวยถักเปียดูสิว่าสวยไหมยังค่ะเพราะเพิ่งสระไดร์มา เดี๋ยวค่อยถัก เพราะว่าเสียดายอ่ะเพิ่งสระไดร์มาค่ะ เจกินยาลดบาชีไม่กินยาค่ะ กินยาคือไม่เลิศ กินยาไม่เลิศเพราะว่ามันมีผลค่ะ ถ้าไม่งั้นต้องกินตลอดชีวิตแล้วก็จะกลายดื้อยาเพราะว่าเจ๊ผ่านมาหมดแล้วยาลดน้ำหนัก นะคะแล้วก็โยโย่หยุดกินก็คือแบบตีขึ้นมานะคะเจ๊คิดว่าการลดเองดีที่สุด นะคะลดเองคือในที่นี้คือทำ IF ทำง่ายแล้วก็ไม่โหยแล้วก็ ไม่เครียดแค่เรากินโปรตีนให้ถึงในแต่ละมื้อนะคะเจ๊วันหนึ่งเจ๊กินไข่ 4-5 ฟองอกไก่อกเกยเน้นเนื้อสัตว์ก็คือโปรตีนถึงแล้วมันจะไม่ทำให้เราโหยถ้าเรากินโปรตีนในแต่ละมื้อให้ถึงตามดัชนีในร่างกายของเราอะค่ะ ถึงก็คือว่ามันไม่หิวจริงๆระหว่างวันนะคะ จริงค่ะคุมอาหารดีกว่าระยะยาวเนาะ มาแม่ แม่ทุกคนค่ะเจนุขอแม่คนละ1แชร์ขอ200แชร์ได้ไหม เดี๋ยวใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมทิ้งไว้นะคะตอนนี้เจนุจะปล่อยรัฐบาล3ตัวตรงเอาตรงๆอย่างที่บอกนะหนูมาจากเลข3ตัวเนาะแม่รู้จักเจนุก็พอเลข3ตัวถูกต้องปะ แม่รู้จักเจนุก็พอเลข3ตัวเข้ารัฐบาลไทย3งวดติดปีที่แล้วนะคะเจนุก็คืออยาก โฟกัสที่เลข3ตัวนะคะ เจ๊กินอะไรถึงผอม เจ๊วันหนึ่งนะเจ๊ เหมือนเจ๊อดกิน18ชั่วโมงกิน6ชั่วโมง6ชั่วโมงเจ๊อะเจ๊กินแค่เนี่ยเมื่อกี้เจ๊กินสุกี้ก็คือมีแต่ผักแล้วก็เนื้อสัตว์ นะคะก็คือเจ๊รู้ว่าเจ๊ต้องกินโปรตีนเท่าไหร่เพราะเจ๊น้ำหนักเยอะ ต้องกินโปรตีนให้เยอะๆนะคะก็คือว่า แล้วก็วุ้นเส้นเนี่ยเจ๊เลือกกินเป็นวุ้นเส้นเส้นบุก เส้นบุกเนี่ยให้พลังงานต่ำมากนะคะก็คือวุ้นเส้นอ่ะอ้วนเจ๊เพิ่งรู้ว่าวุ้นเส้นอ่ะกินแล้วอ้วน นะคะเพราะว่าส่วนคนลดน้ำหนักไม่มีใครกินวุ้นเส้นกันเลย กิน ถ้าวุ้นเส้นกับเส้นหมี่อ่ะเขาเลือกกินเส้นหมี่ขาวมากกว่า อันนี้จริงๆคือเจ๊ก็โอ้โหจริงเหรอวะ เจ๊ก็แบบไปศึกษาคนที่มีที่เป็น เทรนเนอร์ใน TikTok อะค่ะแบบเขาก็บอกอะไรอย่างเงี้ยพวกแบบ พวกโภชนาการพวกแบบที่เขาแบบสายลดน้ำหนักอย่างเงี้ย เอามาขอคนนั้นนี่สิอุ้ยเพจปิดกั้นว่ะ เพจปิดกั้นเนาะ3ตัวเลขหนีอั้นใครจะเอากดแชร์3ตัวเลขหนีอั้นใครจะเอากดแชร์3ตัวเลขหนีอั้นใครจะเอากดแชร์ได้เลย แต่วันนี้นะตั้งใจจะกินมื้อเดียวมื้อนี้แหละมื้อเย็นจะไม่กิน อันนี้กินได้เป็นขนมแบบอบกรอบเป็นพวกแบบว่า เป็นมันอย่างเงี้ยมันม่วงมันม่วงกินได้ค่ะมีใยอาหารสูง มีใยอาหารมีกากใยอาหารมันม่วงมันญี่ปุ่น รสหวานรสแป้งยังไงก็ลงอันนี้เรื่องจริง คีโตไม่ไหวเจ๊ไม่ไหวคีโต ไม่ใช่เลข381ค่ะ ทุกคนขากดแชร์และใครและพิมพ์ว่าเลขหนีอั้น เป็นอบนะอันนี้อบ เคยซื้อ750เลขเจนุก100,000 บาทแต่เจ้ามือโกงอุ้ย ไหนงวดก่อนหน้านี้ที่เจ๊บอก235มีใครถูกบ้าง มีใครสวัสดีพี่จุธามณีค่ะเฮ้ยเดี๋ยวฉันต้องแจกหน่อยละ พิมพ์ว่าเลขหนีอั้นมา พี่จุธามณีสวัสดีค่ะ ขอคนละ1แชร์ขอ200แชร์ได้ปะ ขอ200แชร์ค่ะเลขหนีอันนะคะมาทุกคนจ๋า ให้ใครดี เอามาทุกคนนะคะขอคนละ2แชร์ขอคน200แชร์ใครแชร์แล้วใครถูก235งวดก่อนหน้านี้มั่งงวดที่เป็นเลขผีบอกเลขแบบบอกปากเปล่าอ่ะ ถูก235ครับ เลิศไหนใครถูก235รายงานตัวหน่อย ขอคนถูกนะ235 235ถูกค่ะมีใครถูกอีกบ้างมันคือ3ตัวตรงนะ ที่เจเป็นเลขที่พูดในไลฟ์สด แล้วงวดนี้เลขที่พูดในไลฟ์สดใครยังไม่ได้กดเข้าที่ลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนใครถูก235บ้าง รายงานตัวด้วย น้องกายถูก261ถูก235ครับอุ้ยถูกหลายคนอยู่เด้อ กดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนค่ะ เอามาขอคนละ1แชร์ตอนนี้ใครแชร์ขอให้เป็นเศรษฐี พี่ไม่ถูกค่ะถูก750ถูก261
ปีมันเติมเอง
น้องกายถูก761ค่ะ235คนถูกเยอะนะเพราะอันนี้คือแบบพูดใน TikTok แล้วก็พูดในไลฟ์สดนะคะ TikTok ไปลง น่าเกลียดมาตั้งแค่ฟัน มันติดฟันอามาทุกคน ถูก761อามา งวดนี้ขอให้ถูก3ตัวตรงสาธุวันนี้ใครอยากถูก3ตัวรัฐบาลไทยงวดวันที่17กุมภาพันธ์นี้ขอคนละ1แชร์ได้ไหมคะ ขอคนละ1แชร์ได้ไหมคะถูก235ค่ะผอมแล้วสวยอันนี้ยังไม่ได้ผอมเลยพี่ผอมจริงๆของเจ๊ต้องประมาณหนักประมาณหลัก2หลักหนัก90หนัก95นี่คือผอม แต่ถ้าน้ำหนักเท่านี้คือยังไม่ผอมยังอ้วนอยู่ ถูก750ถูก761ถูก235โอ้โห เอามาถูก725เลิศ งวดนี้รัฐบาลไทยงวดวันที่17กุมภาพันธ์ ใครพร้อมแคปเลขแล้วกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพื่อนบอกว่าขอเลข3ตัวเน้นเจนุกขอเลข3ตัวเน้นเจนุกตอนนี้เลยค่ะนะคะ ใครยังไม่ได้เลข3ตัวเน้นเจนุกบ้างกดแชร์